สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะนี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่ในสวนกันเช่นเดิมนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะ หนูก็จะมาพาชมสวนนะคะ ชมบรรดาแม่พันธุ์แล้วก็ชมต้นลูกด้วยนะคะมาดูมุมนี้กันดีกว่าค่ะเมื่อกี้ย้อนแสงนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรดาแม่พันธุ์นะคะ ที่เป็นอยู่นอกตู้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมต้นลูกกระถาง4 นิ้วด้วยนะคะสำหรับสวนหนูนะคะสวนสานิตบอนสีจะอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าผ่านไปผ่านมาสามารถโทรเข้ามาชมได้นะคะหรือว่าใครอยากสั่งซื้อบอนนะคะแบบว่าอยู่ไกลนะคะก็สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะจะส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะเป็นไปรษณีย์ EMS หรือว่าไปรษณีย์ด่วนนั่นเองนะคะใช้เวลาประมาณ 1-2 วันนะคะหลังจะส่งแต่ถ้าพื้นที่ที่ไกลจากหนูหน่อยเช่นภาคใต้ก็อาจจะเป็น3 วันได้นะคะค่ะสำหรับเบอร์โทรนะคะการสั่งซื้อนะคะสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะหรือเบอร์ด้านบนได้เลยนะคะมี QR code สามารถสแกนนะคะแล้วเพิ่มเพื่อนได้เลยนี่ค่ะสั่งซื้อมีเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนนะคะได้ทั้ง2แบบเลยนะคะค่าส่งจะเหมาอยู่ที่ราคา30 บาทนะคะก็เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะอันนี้ก็เดี๋ยวไล่จากตั้งแต่หัวแถวไปนะคะตัวนี้ก็จะเป็นห้องเฮ้านะคะอันนี้ลายเปื้อนน้ำนิดนึงนะคะเพราะว่า มีฝนตกนะคะ2 วันแล้วช่วงกลางคืนนะคะนี่อันนี้ก็คือห้องเฮ้านะคะก็จะมีแบ่งนะคะอยู่ที่ราคา60 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วนะคะแดงมาแล้วแต่เด็กค่ะตัวนี้ นี่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสุนทรภู่นะคะสุนทรภู่ ใบแข็งมากนะคะสุนทรภู่เป็นไม้ที่ทนมากๆเลยนะคะอันนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะสำหรับสุนทรภู่จะเป็นไซส์กระถาง4 นิ้วเช่นเดียวกันนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะตัวนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ตัวนี้ก็ใบแข็งดีนะคะ แดงแป๊ดเลยนะคะ ถัดมานี่จะเป็นนายเมืองนะคะนายเมืองก็มีแบ่งนะคะจะอยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับต้นลูกกระถาง4 นิ้วนะคะตัวนี้จะเป็นไม้ตับวีรชนนะคะออกโทนชมพูชมพูหน่อยนะคะสวยเลย นี่ค่ะอันนี้จะเป็นไก่ทองนะคะไก่ทองเวลากัดสีเต็มจะออกแดงๆแบบนี้นะคะเส้นใบจะออกขาวๆค่ะนี่นะคะสวยมากอันนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะสำหรับต้นลูกก็เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ นี้หมอยอดเดชนะคะหมอยอดเดชนะคะเวลากัดเต็มๆนะคะสวยมากนะคะแล้วก็ใบแข็งนะคะพันนี้อันนี้มีแบ่งนะคะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะสำหรับหมอยอดเดชนะคะ ว่าตอนเด็กจุดเขาจะยังไม่มีนะคะ แต่จุดเขาจะเป็นสีกลืนๆกับพื้นใบหน่อยนะคะ ไม้ตัวนี้ อันนี้ทรพานะคะพญาควายเผือกตับรามเกียรติ์นะคะทรพาสวยมากค่ะ ตัวนี้เป็นไม้ออกโทนอมชมพูเปิดๆนะคะ นี่ แล้วก็ด้านข้างทรพาอันนี้เป็นบางใหญ่นะคะ บางใหญ่ นี่ เป็นไม้ใบใหญ่นะคะ เป็นใบไทยแล้วพวกไม้ใบไทยนะคะ ใบจะใหญ่นะคะ ตัวนี้นี่อันนี้ก็มีแบ่งต้นลูกนะคะ อยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะสำหรับบางใหญ่หน้านี้จะออกสีหวานๆหน่อยนะคะ นี่อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ นี่อันนี้หนูมีแบ่งออกไปแล้วนะคะ ตอนเด็กๆเขาจะเขียวหน่อยนะคะ เวลาโตสีสวยมาก นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหางหงโบราณนะคะ เวลากัดสีก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตอนเด็กๆนะคะเขาจะเป็นสีเขียว อันนี้ใบเขียวแรกๆเขายังอยู่เลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็กัดมาเรื่อยๆค่ะ หางหงโบราณก็จะมีแบ่ง100 บาทนะคะ สวยมากนะคะ เวลากัดเนี่ยค่ะ ใบจะยาวนะคะ อันนี้ด้านขวานี่จะเป็นสาววาลินนะคะ เวลากัดเต็มนะคะ แก่ตัวไปนะคะ เขาก็จะ เป็นไม้ที่เส้นใบชัดขึ้นมานะคะ แล้วก็ข้างๆกันอันนี้จะเป็นสองอุทยานนะคะสองอุทยาน เนี่ยค่ะใบหอกโทนน้ำตาล เวลาแบบโตขึ้นนะคะเขาก็จะน้ำตาลเข้มไปเรื่อยๆนะคะนี่เป็นใบหอกลักษณะใบหอกเขาก็จะใบกว้างกว่าใบไผ่นะคะ น่าจะเกิน2 นิ้วนะคะเนี่ยค่ะ หัวใบนะคะ เวลาโตขึ้นนะคะ สวยมาก นี่อันนี้ก็เป็นลูกไม้พ่อนะคะ รู้สึกว่าจะมีชื่อแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ สีออกโทนชมพูชมพูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนางมัตซีนะคะ นางมัตซี เวลากัดแล้วสวยมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้หนูไม่แน่ใจบอนพันธุ์อะไรนะคะ น่าจะเป็นไม้เก่าค่ะไม้ตัวนี้นะคะ แต่ข้างๆกันแดงๆเงาๆนี่เลยนะคะ อันนี้คือสุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิก็มีแบ่ง 80 บาทนะคะ เขาจะเป็นไม้ที่หน้าใบเงาๆมันๆนะคะ จะเป็นสีโทนแดงค่ะตัวนี้นะคะ มีแบ่ง 80 นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพญาหงส์นะคะ เวลาโตหูจะเยอะมากเลยนะคะ ใต้ใบแบบนี้ค่ะ แล้วก็โทนใบเขาจะออกสีส้มๆหน่อยนะคะพญาหงส์นี่มีแบ่งอยู่ 100 บาทนะคะสำหรับสายสะสมไม้มีหูใต้ใบนะคะ โตขึ้นก็จะหูเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะตัวนี้ นี่อันนี้จะเป็นรามสูรนะคะ รามสูรเวลากัดแล้วสวยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ตอนเด็กๆจะเป็นสีเขียวเลยนะคะ ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เป็นไม้ใบยาวค่ะตัวนี้ อันนี้มีแบ่งด้วยนะคะ ต้นลูกก็จะอยู่ที่ราคา 200 บาทนะคะสำหรับรามสูรนะคะ ใบแข็งค่ะตัวนี้สวยมาก อันนี้จะเป็นลาหูอมจันทร์นะคะ แต่ใบนี้ยังกลางไม่เต็มที่นะคะ ต้นแม่เขาค่ะ มีหูใต้ใบนะคะ แล้วก็ใบใหญ่นะคะ พอตอนเด็กๆนะคะเขาจะมืดๆหน่อย พอโตนี่จะมีความจุดขาวขึ้นมานะคะ มีแบ่ง100 บาทค่ะสำหรับลาหูอมจันทร์นะคะ อันนี้จะเป็นกัลยานะคะกัลยาสวยมากนะคะ กัดมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าตอนเด็กเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็น เรืองพระนารายณ์นะคะ เรืองพระนารายณ์ตอนเด็กจะเขียวนะคะ เขียวจุดแดงนะคะ อย่างใบล่างเขาเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เรืองพระนารายณ์ตอนกัดนะคะ สวยมาก แล้วเป็นไม้ที่ใบแข็งเป๊ะเลยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้ก็มีต้นลูกนะคะ จะอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ เหลืองพระนารายณ์เหลือไม่กี่ต้นแล้วนะคะ ต้นลูกก็ไม่เล็กนะคะ น่าจะสูงประมาณ1ไม้บรรทัดหรือเกินกว่านั้นด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นไม้ที่เขาเรียกอะไรค่อนข้างเป็นพุ่มดีนะคะ นี่อันนี้ลายสวยเลย เปิดๆนะคะ อันนี้ก็ดาบซามูไรนะคะ ใบยาวๆนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีความเปิดเขียวเปิดแดงนะคะ ตัวใหญ่จะเป็นเขียวเปิดๆนะคะ มีอาจจะมีแดงนิดหน่อยแต่เขาจะไม่ได้โตแล้วกัดแดงทั้งใบนะคะสำหรับไม้ตัวนี้ แก้วโกเมนนะคะ แก้วโกเมนที่หนูบอกว่าใบใหญ่แล้วก็เวลาโตขึ้นสีจะเข้มขึ้นนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะ ไม้เก่าชื่อว่าแก้วโกเมนค่ะ สีแดงๆนะคะ นี่อันนี้ก็สวยนะคะ สีแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นเปิดๆนะคะเนี่ยค่ะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นประมาณสีเขียวๆนะคะ นี่ขอบชมพูนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนางมัสซีเหมือนกันนะคะ ใบใหญ่ได้ขนาดนี้เชียวนะคะ สวยมากใหญ่กว่ามืออีกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้กัดสีนะคะนี่แม่พันธุ์ใหญ่ได้ขนาดนี้เลยนะคะ ก็ต้นลูกเดี๋ยวจะพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้สำหรับนางมัสซีนะคะ ไม้เก่าค่ะ อันนี้นะคะ ลูกไม้นะคะ วันนั้นหนูลืมบอกชื่อนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดค่ะ ยังไม่ได้ผ่าเลยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ตอนเด็กๆเขียวนะคะ แล้วก็เพิ่งเริ่มกัดมาเนี่ยแหละค่ะ อันนี้จะเป็นไก่แดงนะคะ ไก่แดง นี่เวลากัดแล้วมันก็จะออกโทนแดงๆ แล้วก็เม็ด มีเม็ดจุดๆนะคะ แต่ว่าเม็ดจะเยอะนะคะ เชื่อมกันเลย บางทีก็จะเป็นพื้นเดียวกันไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปานตะวันนะคะ ปานตะวัน เนี่ยค่ะ ปานตะวันก็มีแบ่งอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ ปานตะวัน แล้วก็ถัดไปอันนี้จะเป็นคุ้มทรัพย์นะคะ คุ้มทรัพย์นี่ เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยค่ะ ตัวนี้ใบจะออกข้างนะคะ ใบจะค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าก้านนะคะ ตัวก้านเขาจะไม่สูงนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็มีแบ่ง 80 บาทนะคะ คุ้มทรัพย์นะคะ ตอนนี้เด็กก็จะออกเขียวนิดนึง แต่ว่าไซส์ที่ส่งเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นยักษ์ตีเมฆนะคะหนึ่งในตับรามเกียรติ์นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างหายากค่ะยักษ์ตัวนี้นะคะ หน้าสวยมากนะคะ อันนี้ก็มีแบ่งต้นลูกอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ยักษ์ตีเมฆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหงหยกนะคะ หงหยก อันนี้มีแบ่ง 80 บาทนะคะ เขาจะเป็นโทนแดงๆ ใบพลิ้วๆนะคะ แล้วก็ใบค่อนข้างใหญ่ค่ะ ตัวนี้มีแบ่ง 80 นะคะ อันนี้กุ้มพกันนะคะ ตับรามเกียรติ์ใบยาวนะคะ อันนี้จะเป็นโทนออกแดงๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีจุดๆมานะคะ เวลาโตขึ้นจุดจะขึ้นบนพื้นใบนะคะ แล้วก็มีหูใต้ใบด้วยค่ะไม้ตัวนี้นะคะ กุมภกันนะคะ กุมภกันก็มีแบ่งราคา 50 บาทนะคะสำหรับกุมภกันก็จะเป็นโทนแดงๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ต้นแม่เขาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมอปริญญานะคะ สวยมากหมอปริญญาเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนช่อดอกไม้เลยนะคะ ใบแข็งมาก อันนี้หงดรุณนะคะ หงดรุณนี่นะคะ เวลากัดแล้วใบยาวสวยมากนะคะ ตัวนี้นี่เป็นใบยาวอยู่แล้วค่ะ อันนี้ยังกลางไม่เต็มที่นะคะ อันนี้มีต้นลูกแบ่ง 100 บาทนะคะ เริ่มกัดมาแล้วหงดรุณนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู ใบนี้ยังกลางไม่สุดนะคะ นี่ค่ะ ก็อันนี้เป็นมหาชัยนะคะ มหาชัยก็จะมีแบ่ง 150 บาทนะคะสำหรับมหาชัยเป็นไม้ป้ายค่ะ ป้ายสวยมากนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ป้ายแจ่มๆเลยนะคะ ข้างๆมหาชัยอันนี้จะเป็น นี่นะคะ นางพิ้วนะคะ นางพิ้วก็มีแบ่งราคา 100 บาทนะคะ ใบจะพลิ้วๆค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็เขาจะเป็นขอบเขียวในแดงนะคะ ตัวนี้สวยมากนางพิ้วค่ะ มีพี่ๆถามกันมาเยอะมากนะคะพันนี้ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโฉมปานนะคะโฉมปานที่หนูบอกว่า พื้นเขานะคะ เวลาโตขึ้นเขาจะกัดชมพูมานะคะ อันนี้ก็คือต้นแม่พันธุ์เขานะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ขอบใบเขาจะพลิ้วๆด้วยนะคะสำหรับโฉมปาน อันนี้ก็มีต้นลูกแบ่งอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะโฉมปานค่ะ นี่นะคะ ข้างๆกันนี่จะเป็นม้าเฉียวค่ะ ม้าเฉียวก็จะออกกัดแดงๆนะคะ แล้วก็ใบพลิ้วๆนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง 50 บาทเหมือนกันนะคะนะคะ สวยมากโฉมปานนะคะโฉมปานที่หนูให้ชมต้นแม่ไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็พอจะมีเหลือบๆเขาเรียกอะไรสีชมพูกัดพื้นมาบ้างแล้วนะคะ อันนี้ต้นละ 50 บาทเท่านั้นนะคะโฉมปานค่ะ ชาละวันนะคะ จะมีไซส์นี้นะคะ อันนี้ก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ชาละวันให้ไปอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะสำหรับชาละวัน อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ทรงใบพัดแต่อันนี้จะเป็นเขียวเปิดลายหน่อยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ อันนี้เป็นรหัสลูกไม้เบอร์1แล้วกันนะคะ เป็นใบพัดค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้เหมือนกันเป็นเบอร์2นะคะ โทนเข้มๆตัดกับโทนแดงที่เส้นใบนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะ ลูกไม้เบอร์2นะคะ ตัวนี้พอมีสำรองอยู่ค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบหอกนะคะ สีเหลือบค่ะตัวนี้กลางใบก็จะมีติดด่างมานะคะ ใบนี้ อันนี้เป็นต้นที่1นะคะ หอกเหลือบต้นที่1ใบดกมากนะคะ ต้นละ100 บาทค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ ยังมีจำนวนแบ่งอยู่นะคะ ฟอร์มกำลังสวยเลย อันนี้เป็นฟอร์มพุ่มค่ะ ดารานพรัตน์ให้ไปอยู่ที่ราคา 250 บาท หน้าดั้งเดิมนะคะ หน้า original นะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา 250 หน้าเปิดหน้ามาสวยเลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นพระรามนะคะ พระราม อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 100 บาท เป็นใบยาวนะคะ ใบแข็งมากค่ะ ตัวนี้ 100 บาทนะคะ อยู่ตับรามเกียรติ์ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระบี่ในร้อยนะคะ เป็นไผ่ด่างค่ะ ตัวนี้ กระบี่ในร้อยให้ไปกระถางนี้ขออยู่ที่ 120 บาทนะคะสำหรับกระบี่ในร้อยสวยมากค่ะ เขาเปิดด่างมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ ป้ายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ฟอร์มกำลังแบบว่าเป็นพุ่มดีเลยนะคะ อันนี้หอกนะคะ ต้นที่2นะคะ อันนี้จะเป็นหอกโทนหวานๆกันบ้างนะคะ เป็นโทนชมพูนะคะ อันนี้หนูขอต้นละ 120 บาทนะคะ สีสวยมากนะคะ นี่ อันนี้เป็นเพชรสีนินนะคะ หรือว่าลูกไม้ดำของพ่อนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ที่ชอบนอกตู้นะคะ ใบแข็งมากนะคะ การแข็งยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ทนมากนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะ บอกว่าลูกไม้ดำของพ่อหรือว่าเพชรสีนินก็ได้นะคะ มีชื่อแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะ เทพเทวฤทธิ์ป้ายนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา 150 บาทนะคะ กระถาง 4 นิ้วนะคะ แต่ต้นแบบใหญ่แล้วนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ องค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝัน อันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ไม้ป้าย นี่ค่ะ เริ่มป้ายมาชัดเจนให้เห็นแล้วนะคะ ให้ไปราคา 100 บาทนะคะ องค์หญิงทอฝันค่ะ อันนี้พอมีสำรองอยู่นะคะ แตงโมนะคะ แตงโม นี่ อันนี้ก็สวยมากนะคะ เวลาโตขึ้นนี่เหมือนแตงโมจริงๆเลย แต่ต่างตรงที่ว่าจุดเนี่ยค่ะ จะเป็นจุดสีขาวนะคะ ไม่ใช่แบบจุดดำๆเหมือนเม็ดแตงโมนะคะ อันนี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะ แตงโมค่ะ อันนี้เป็นตับเดือนกันบ้างนะคะ เดือนมีนาคมนะคะ เดือนมีนาคม นะคะ อันนี้ให้ไปราคา เดือนมีนาหนูขออยู่ที่ราคา 200 บาทนะคะ เดือนมีนาคมค่ะ นี่ค่ะพญาหงส์นะคะ หูใต้ใบเริ่มมีมาบ้างแล้วนะคะ ตัวนี้ไซส์นี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะ อันนี้ไซส์ 4 นิ้วแต่ต้นเนี่ยเลยกระถางหมดแล้วนะคะ หนูแค่ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเท่านั้นเองนะคะ จริงๆแล้วพี่ๆเอาไปเปลี่ยนได้เลยนะคะ ก็การเปลี่ยนกระถางนะคะ สามารถเปลี่ยนทั้งดินนี่ได้เลย แบบว่าเราเอาออกมาถอดจากกระถาง 4 นิ้วปุ๊บแล้วก็ใส่กระถาง 6 นิ้วได้เลยนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนกระถางนะคะ ไม่ต้องเอาดินเก่าออกนะคะ เพราะว่าดินถ้าเราเอาออกมันจะทำให้ไม้กระเส่ากว่าเดิมนะคะ ก็พักไม้ 7 วันขึ้นไปนะคะ ยิ่งพักนานยิ่งดีค่ะในกระถาง 4 นิ้วนะคะ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนกระถางค่ะ รากเดินดีรากทะลุทั้งหมดเลยนะคะ ไม้ที่หนูมีทรง อันนี้จะเป็นปิ่นปทุมนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ 230 บาทนะคะ ใครรับก็คือจะเป็นต้นใหญ่ขึ้นมานะคะไซส์230 ป้ายสวยๆเลยปิ่นปทุมเป็นไม้เก่านะคะ230 บาท อันนี้สูงประมาณ20-30 เซนได้แล้วนะคะ ต้นใหญ่ค่ะ อันนี้จะเป็นชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีป อันนี้ก็ป้ายมาแล้วนะคะ ให้ไปต้นละเอาไป100 บาทนะคะเนี่ยค่ะไปล่าสุดนะคะชมพูทวีปค่ะพญานาคราชนะคะพญานาคราชเป็นไม้กาบค่ะ ทรงใบพัดตาลปัดแบบนี้นะคะ ต้นละ80 บาทค่ะพญานาคราช แล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้เปิดชมพูนะคะ มีความพิเศษตรงหูใบค่ะ ตัวนี้จะเป็นทรงใบที่แตกต่างนะคะ อันนี้ให้ไปราคา50 บาทนะคะ เป็นลูกไม้เปิดชมพูนะคะ บอกว่าเปิดชมพูก็ได้ค่ะ ยิ่งได้แสงดีนะคะ สีจะแจ่มขึ้นนะคะ ไม้ตัวนี้ เพราะว่าแม่เขาแบบชมพูสวยมากนะคะ เปิดๆค่ะ ตาละแม่จันทานะคะ อันนี้ก็เป็นโทนชมพูเหมือนกันนะคะ สวยมาก นะคะ อันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะสำหรับตาละแม่จันทานะคะ รากทะลุเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะอันนี้เป็นกอเลยนะคะ เป็นมนเทียนทอง1ต้นนะคะ ในกอนี้ แล้วก็มีไม้เก่าอยู่ในกระถางด้วยค่ะ นี่นะคะ ได้ไป เหมือนจะมี3ต้นในกระถางนะคะ หนูขออยู่ที่ราคา100 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่า มีมนเทียนทองแล้วก็ไม้เก่าค่ะ คุ้มๆเลยนะคะ ให้ไป100 บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มมากเพราะว่าหนูคิดแค่ราคามนเทียนทองนะคะ กระถางนี้ อันนี้จะเป็นรัตนสินนะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะ เขาจะป้ายชมพูค่ะ รัตนสินให้ไปราคา100 บาทนะคะ นี่สวยมาก รัตนสินเป็นไม้ป้ายค่ะ แบบตระกูลเดียวกับพวกชายชนนะคะ แต่ป้ายคนละแบบกันนะคะ นางกิรินีนะคะ นางกิรินีเทวี อันนี้หนูขออยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ เขาจะเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ ตัวนี้ตับนางสงกรานต์นะคะ ก็อันนี้จะเป็นบรรดาใบยาวๆนี่นะคะ จะเป็นลาดดำเนินนะคะ ลาดดำเนินก็มีแบ่ง50 บาทนะคะ นี่หน้าส้มๆเนี่ยค่ะ ที่หนูบอกว่าเขาจะกัดหน้าส้มนะ อันนี้คือไก่ฝรั่งทั้งหมดเลย ไก่ฝรั่งก็จะมีแบ่งนะคะ อยู่ที่ราคา50 บาทเท่านั้นนะคะ กัดหน้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ ทศกัณฐ์หน้าทองนะคะ ทศกัณฐ์หน้าทอง เริ่มกัดมาแล้วค่ะ ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะ ทศกัณฐ์หน้าทองค่ะ พาลีลังทวีปนะคะ พาลีลังทวีป อันนี้เป็นไม้เก่านะคะ เวลาโตขึ้นหูจะเยอะมากนะคะ ตอนเด็กๆจะยังไม่มีหูนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา200 บาทนะคะ พาลีล้างทวีป ยิ่งโตใบยิ่งแข็งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้ แล้วก็เขาจะมีกัดลายมานะคะ ตัวนี้ลายยังขึ้นไม่ชัดนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ กัดมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ยังไม่เต็มค่ะ มังกรทองนะคะต้อนรับปีมังกรทองเลย อันนี้ให้ไปราคา 150 บาทนะคะ บังกรทองค่ะ ออกโทน ละเลือแดงนะคะ ตัวนี้แต่ว่ายิ่งโตมันจะยิ่งแดงนะคะ ตัวนี้ค่ะ เท้ารำไพนะคะ อันนี้ป้ายสวยมากๆเลยนะคะ มีต้นเดียวค่ะ เท้ารำไพนะคะ การสีประมาณนี้ค่ะ อันนี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะ เท้ารำไพค่ะ อันนี้เป็นเทพบรรพตนะคะ เทพบรรพตเป็นไม้กาบนะคะ ออกโทนชมพูเปิดนะคะ อันนี้ให้ไปราคา 150 บาทนะคะ เทพบรรพตค่ะ วันนี้มีเพชรเจ็ดสีด่างนะคะ เจอหลงอยู่หนึ่งต้นนะคะ นี่เริ่มกัดมาแล้วค่ะ เพชรเจ็ดสีต้นนี้ให้ไปราคา 70 บาทนะคะ มีต้นเดียวนะคะ เพชรเจ็ดสีค่ะ เนี่ยค่ะ หงดารุณนะคะ ฟอร์มประมาณนี้เขาก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ต้นละ 100 บาทนะคะ หงดารุณหอกเหลือบหมายเลข 3 นะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ หมายเลข 3 ค่ะ หอกเหลือบตัวนี้นะคะ อันนี้เริ่มกัดแล้วนะคะ หมอจินดาต้นละ 100 บาท เขาจะกัดชมพูนะคะ หมอจินดา พญาพันวังนะคะพญาพันวังจะอยู่ที่ต้นละ 50 บาทนะคะสำหรับพญาพันวังก็จะออกสีโทนแดงนะคะ เริ่มกัดมาให้เห็นแล้วค่ะนะคะลาหูอมจันทร์ตอนเด็กๆนะคะ จะสีมืดๆแบบนี้นะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะลาหูอมจันทร์มาไม้เหลืองกันบ้างนะคะ ไม้เหลืองตัวนี้ก็จะมีจุดแดงบนพื้นใบนะคะ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคา 150 บาทนะคะสำหรับเหลืองสุรีฉานนะคะ เหลืองสุรีฉาน 150 ค่ะ อันนี้สีคุณปื้มนะคะ สีคุณปื้ม นี่สายสวยๆเลยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 130 บาทนะคะสำหรับสีคุณปื้มเปิดด่างมาแล้วค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นธิดาสวรรค์นะคะ กระถาง4 นิ้วนะคะ อันนี้สวยมากนะคะ อันนี้คือต้นแม่คือหน้าโปรไฟล์หนูนั่นเองนะคะ อันนี้ให้ไปราคา 150 บาทนะคะ ทรงใบสวยมากค่ะธิดาสวรรค์ นายเมืองนะคะ นายเมือง อันนี้จะอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะสำหรับนายเมืองก็จะออกโทนชมพูค่ะ ตับวีรชนนะคะ ตัวนี้มีหนุมานจองถนนนะคะละน่าจะเหลือต้นสุดท้ายแล้วค่ะ เริ่มกัดมาแล้วแบบนี้นะคะ กัดสวยมากนะคะ อันนี้ให้ไปราคา 50 บาทนะคะหนุมานจองถนนเนี่ยค่ะ สวยมาก นี้พิษณุโลกนะคะ เริ่มเปิดด่างมาแล้ว อันนี้สวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นตัวหายากด้วยนะคะสำหรับพิษณุโลกตัวนี้ อันนี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะ เหมือนจะเหลืออยู่ 1 ต้นนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวหนูอัปเดตให้อีกนะคะ ติดตามชมไว้ได้เลยนะคะ มาพบกันทุกๆเย็นก่อนได้ค่ะ นี่นะคะ พิษณุโลกค่ะค่ะ ใครชอบไม้ใบแข็งนะคะ ตัวนี้ใบแข็งมาก แล้วก็หน้าใบเงามากค่ะ อันนี้คือเทพอมรินทร์นะคะ เทพอมรินทร์ก็จะกัดชมพูนะคะ อันนี้ให้ไปราคา 80 บาทนะคะ เทพอมรินทร์เริ่มกัดมาบ้างแล้วค่ะ นี่นะคะ หรือถ้าใครชอบขาวจะเป็นเทพอมฤตนะคะ เทพอมฤตใจราคา 50 บาทนะคะ ตัวนั้นจะกัดขาวค่ะ อันนี้ตับเดือนเช่นเดียวกัน เดือนธันวาคมนะคะ เดือนธันวาคม อันนี้ขออยู่ที่ราคา 200 บาทนะคะสำหรับเดือนธันวาคมค่ะ นี่นะคะ ม้าเขียวนะคะ วันนี้ก็มีแบ่งด้วยนะคะ เหลือประมาณ 2 ต้นค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้จะมีไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าที่ผ่าไปมันไม่ค่อยงอกนะคะสำหรับชุดนี้ชิ้นมันจังร้อนนะคะ ช่วงนั้น อันนี้ให้ไปราคา 50 บาทนะคะสำหรับม้าเขียวนะคะ บางท่านก็ชอบซื้อไปทำกอนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยขอบใบมันจะพลิ้วๆนะคะ สุดปรารถนานะคะ สุดปรารถนากัดมาแล้วนะคะ ตอนเด็กๆจะมืดๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะสำหรับสุดปรารถนาค่ะ อันนี้นพศูนย์นะคะนพศูนย์หนูขออยู่ที่ราคา เอาไป 40 บาทนะคะสำหรับนพศูนย์นะคะ ผีเสื้อสมุทรนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะ เริ่มกัดหน้ามาให้เห็นแล้วค่ะ โทนขาวๆกันบ้างนะคะ จะเป็นบ่อเงินนะคะบ่อเงิน อันนี้ฟอร์มประมาณ 3 ใบค่ะ ต้นละ 50 บาทนะคะบ่อเงินนะคะ ดูรากนะคะทะลุหมดแล้วนะคะ ไซส์ที่หนูส่งก็คือรากเดินดีหมดแล้วนะคะ หนูถึงเอามาแบ่งนะคะ เพราะว่าพี่ๆบางท่านถามพันธุ์อื่นมานะคะ พันธุ์นอกเหนือจากที่หนูลงนะคะ บางต้นมันยังไม่แข็งแรงหนูก็จะบอกว่ายังเล็กอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นศิลาเพชรนะคะ หน้าแจ่มมากนะคะอันนี้ นี่นะคะ หน้านี้คือหน้าเข้มนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะสำหรับศิลาเพชรนะคะนี่ค่ะนางผิวไซส์ที่ส่งนะคะ ก็มีความพลิ้วๆมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะ สีสวยมาก ต้นละ 100 บาทนะคะสำหรับนางผิวนี่ค่ะอันนี้เป็น โทนแบบว่าเข้มๆใบกลมนะคะ อันนี้ให้ไปราคา 50 บาทนะคะ เข้มใบกลมรหัสตัว Z นะคะ ก็ยังพอมีอยู่ค่ะ ต้น 2 ต้นนะคะเผื่อใครสนใจสีเข้มๆนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วพี่ๆถามกันมาเยอะเลยนะคะ หนูก็เลยดูมาให้เพิ่มนะคะ เพิ่งแบบว่าฟอร์มบางต้นมันก็ยังเล็กจัดนะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะมีฟอร์มประมาณนี้มาแบ่งนะคะ กระถาง4 นิ้ว อันนี้เป็นใบไผ่นะคะ ไผ่ตัวนี้จะเป็นไผ่ก้านดำแล้วก็ใบยาวเขียวนะคะ สวยมากนะคะ ใบแข็งมากค่ะตัวนี้นะคะ เวลาเข้าพุ่มเข้ากอนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา 50 บาทเท่านั้นนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมนะคะ อันนี้คังจินดานะคะ ไม้ใบดกค่ะ โทนออกแดงๆเข้มๆนะคะ อันนี้ให้ไปราคา 50 บาทนะคะสำหรับคังจินดาค่ะ อันนี้เป็นอำนาจนะคะอำนาจสวยมากนะคะ เป็นใบพัดทั้งหมดเลยจะกัดสีเริ่มมาแล้วนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะอำนาจค่ะ อันนี้ไก่เศรษฐีนะคะ ไก่เศรษฐี อันนี้จะอยู่ที่ราคา 150 บาทนะคะ หน้ากัดมาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นไก่ทองนะคะ ไก่ทองก็จะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะ ตัวนี้ อันนี้นะคะจะเป็น My Love นะคะ My Love ให้ไปราคา 80 บาทนะคะ สีสวยมาก อันนี้จะเป็นออกชมพูค่ะ ซับเศรษฐีนะคะ โอ้ย อันนี้ไม่ใช่ซับเศรษฐีค่ะ ซับอนงนะคะ ซับอนงให้ไปราคา 50 บาทนะคะ ซับเศรษฐีอยู่ใกล้ๆพอดีนะคะ เดี๋ยวหนูเอาให้ชมเลยนะคะ นี่ซับเศรษฐีนะคะ ต้นละ 50 นะคะ เวลากัดตอนโตนี่จะพื้นแดงนะคะ ตัวนี้ อันนี้ไก่สวรรค์นะคะ สวยมากนี่ค่ะ เมื่อคืนโดนฝนนิดนึงนะคะ นี่ใบอาจจะเปื้อนหน่อยนะคะ ไก่สวรรค์นะคะ มีแบ่งด้วยนะคะ 100 บาทสำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถโทรหาหนูได้เลยที่เบอร์ 0642824363 นะคะ มีทั้งเก็บปลายทางแล้วก็โอนนะคะ ใครสะดวกแบบไหนสามารถแจ้งหนูได้เลยราคาเท่ากันนะคะ เอาที่พี่ๆสะดวกได้เลยนะคะ เผื่อท่านใดไม่สะดวกออกไปโอนนะคะ ก็โทรโดยตรงได้หรือว่าเป็นไลน์ก็ได้นะคะ เบอร์นี้เลยนะคะ เบอร์หนูจะขึ้นให้ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็เพิ่มเพื่อนไว้ก่อนได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครยังไม่มีต้นไหนถูกใจนะคะ สามารถทักมาพูดคุยเพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้ เผื่อว่าวันข้างหน้านะคะ หนูมีลงคลิปทุกวันนะคะ เผื่อพี่ๆถูกใจต้นไหนหรือว่ามีต้นไหนในใจนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้ค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ